บทที่544ฮัวอี่เฮ่าต่อสู้กับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ การให้กองทัพล่าถอยเป็นเพียงจุดประสงค์หนึ่งของเขาและอีกจุดประสงค์หนึ่งคือต่อต้านลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช่ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นศัตรูร่วมกัน แต่ในเวลานี้แผนการกำหนดเป้าหมายลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ขัดแย้งกับแผนของจี้จือเอง อย่างไรก็ตามฮัวอี่เฮ่าไม่สนใจเรื่องนี้ตอนนี้ต่อหน้าผู้คนมากมายนี่เป็นวิธีเดียว ฮัวอี่เฮ่าการท้าทายพวกเรา10 คนด้วยตัวเองเป็นเพียงจินตนาการเราไม่มีปัญหากับการเดิมพันนี้ อย่างไรก็ตามถ้าเราแพ้เราจะต้องชดใช้ราคาที่กองทัพล่าถอย แต่ถ้าคุณแพ้ก็จะเป็นเพียงชีวิตมนุษย์คุณจริงจังกับตัวเองเกินไปหรือเปล่า ฮัวอี่เฮ่าอยากจะยกนิ้วให้จี้จือจริงๆช่างเป็นความร่วมมือโดยปริยายจริงๆนี่คือเพื่อนร่วมทีมที่เหมือนพระเจ้า เมื่อทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นมิตรเธอก็ตระหนักได้ทันทีถึงสิ่งที่เธอต้องการจากคำพูดของเธอซึ่งรุนแรงเกินไป ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวบุคคลที่สำคัญที่สุดที่ฮัวอี่เฮ่าต้องการกำหนดเป้าหมายคือโดยธรรมชาติแล้ว คือปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายสำหรับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่จะดำเนินการ การที่จะทำให้กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราตกอยู่ในอันตรายนั้นไม่เพียงพอ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นหวังว่าพวกเขาจะฆ่าผู้คนได้มากขึ้น และมีวิญญาณมากขึ้นเพื่อช่วยพวกเขาซ่อมแซมโซ่ตรวนของพวกเขา ดังนั้นจึงต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถดึงดูดพวกเขาได้โดยธรรมชาติแล้วฮัวอี่เฮ่าต้องนำสิ่งเหล่านี้ออกมา ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าให้จี้จือและพูดว่าฉันไม่ผ่านการรับรองหรือไม่ แน่นอนว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับแต่ละคนอย่างไรก็ตามฉันสามารถคิดบางสิ่งไว้เป็นเดิมพันได้ ขณะที่เขาพูดประตูมืดก็เปิดออกอย่างเงียบๆถัดจากแสงและเงาของฮัวอี่เฮ่าบนท้องฟ้าและจากนั้นก็มีสิ่งใหญ่โตออกมาจากประตู ทันทีที่สัตว์ร้ายนี้ปรากฏตัวผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนด้านล่างก็สูดอากาศเย็นทันที นั่นคืออะไรหมียักษ์ย้ายที่มีความสูงกว่า50 เมตรและมีออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง แต่ทำไมผมถึงเป็นสีเทาแต่ดวงตาของมันกลับเป็นสีแดงเลือดและดูเหมือนพวกมันจะถูกแผดเผาด้วยเปลวไฟ หลังจากนั้นทันทีฮัวอี่เฮ่าหยิบมีดออกมาจากมือของเขาซึ่งเป็นใบมีดสั้นที่มีประกายสีฟ้าน้ำแข็งทั่วทั้งตัว ดาบสั้นบินข้ามท้องฟ้า ทันใดนั้นอุณหภูมิบนท้องฟ้าก็ลดลงอย่างรวดเร็ว และโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟในระยะไกลก็มืดลงเกล็ดหิมะก็เริ่มตกลงมาบนท้องฟ้า หากเซี่ยเสวียนเฉินอยู่ที่นี่และเห็นประตูอันมืดมิดและดาบน้ำค้างยามเช้าแห่งเทพธิดาน้ำแข็งและหิมะ ที่ฮัวอี่เฮ่าปล่อยออกมาบางทีเขาอาจจะนึกถึงอะไรบางอย่าง น่าเสียดายที่เขายังไม่กลับมาทั้งหมดนี้อยู่ในการคำนวณของฮัวอี่เฮ่า ซอมบี้หมีน้ำแข็งเอ้อไปถอนหายใจของน้ำแข็งและเทพธิดาหิมีดน้ำค้างยามเช้า สิ่งของทั้งสองนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในร่างกายของฉันดาบนี้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง หากไม่เป็นเช่นนั้นฉันคงไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีของเทพสัตว์ร้ายได้ให้คุณเห็นมันเป็นพลัง ขณะที่เขาพูดเทพธิดาน้ำแข็งและหิมะก็ถอนหายใจออกมาในอากาศ จากนั้นแสงดาบสีฟ้าก็เฉือนไปที่กรอบป้องกันที่เชื่อมโยงกันของกลุ่มผู้สอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟ ไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งจากจี้จือเลยปรมาจารย์วิญญาณของกลุ่มผู้สอนวิญญาณ เพิ่มความแข็งแกร่งของโล่นำทางวิญญาณให้ถึงระดับสูงสุดทันที อย่างไรก็ตามเมื่อแสงดาบตกบนโล่ แสงสีแดงที่ลุกเป็นไฟบนโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงทั้งหมดไม่ได้รีลงจนหมด แต่กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มหลังจากนั้นทันทีเกิดระเบิดขึ้นบนโล่ ที่ด้านหน้าจู่ๆก็มีรอยมีดลึกประทับอยู่บนโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันห่างออกไปเพียงเล็กน้อยโล่ก็ถูกเปิดออก นี่คือโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันซึ่งกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับเทพสัตว์ร้ายทุ่มเทออกมาอย่างเต็มกำลัง แม้แต่ระดับ 99 ก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ มีดโจมตีเบาๆทำให้เกิดผลกระทบเช่นนี้จริงๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณลักษณะที่ขัดแย้งกัน วิญญาณฟีนิกซ์ไฟที่ปรึกษาที่อยู่ภายในโล่รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นสุดขีดที่น่าสะพรึงกลัว และสีแดงเพลิงที่ปล่อยออกมาก็เข้มขึ้นมากพลังของดาบนั้นทรงพลังมาก มีดหดกลับแลหัวอีเฮาพูดอย่างสงบสำหรับสัตว์เลี้ยงของฉันฉันจะไม่พูดอะไรมาก ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมสามารถมองเห็นมันได้ตามธรรมชาติใช่แล้ว อาจารย์จงลี่ฉันรู้ว่าคุณกำลังดูอยู่ทำไมคุณไม่มาออก ทันใดนั้นแสงสีม่วงดำก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและผู้นำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จงหลี่วู่ก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโลภและเขาไม่ได้มองที่หัวอีเห้าเลย แต่มุ่งความสนใจไปที่เอ้อไปอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าในฐานะผู้นำของนิกายปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าหัวอีเห้าสามารถเปลี่ยนสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอันเดดได้อย่างไร แต่เขาแน่ใจอย่างแน่นอนว่านี่คือสิ่งมีชีวิตอันเดดและอาจมีพลังมากกว่าที่เคยเป็นในชีวิตด้วยซ้ำเพื่อให้สามารถปลดปล่อยราประเทศนี้ได้อย่างน้อยเขาก็เป็นสัตว์ร้ายที่ดุร้ายตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ การทำให้สัตว์ร้ายกลายเป็นหุ่นอันเดดเป็นเป้าหมายของจงลี่วู่มาโดยตลอด เขาเคยไปล่าเทพสัตว์ร้ายมาก่อน โดยหวังว่าจะใช้เทพสัตว์ร้ายเป็นหุ่นเชิดถ้าเขาทำสำเร็จเขาเชื่อว่าเขาจะอยู่ยงคงกระพัน น่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของเทพสัตว์ร้ายเกินความคาดหมายของเขามาก งานสายนี้ทำให้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับความสูญเสียมากมายแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บ และเขาก็แทบจะไม่ฟื้นหลังจากกลับมาพักผ่อนนี้เป็นเพราะว่าตี้เทียนได้รับบาดเจ็บมาก่อน และพวกเขาก็ตกใจตั้งแต่เนิ่นๆมิฉะนั้น พวกเขาอาจถูกทิ้งไว้ในป่าชิงโต้ตลอดไปโดยชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป ความแข็งแกร่งของป่าชิงโต้นั้นน่ากลัวกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มาก หัวหน้าลัทธิจี้จือมองดูจงลี่วู่ด้วยแววตาที่เป็นคำถาม ในฐานะหัวหน้ากองทัพจงลี่วู่ยังมีอำนาจระดับสูงในกองทัพอีกด้วยเขาไม่รับผิดชอบต่อผู้อื่น แต่เพียงดูแลจี้จือเท่านั้นหากมีการตัดสินใจครั้งสำคัญใดๆ จี้จือจะต้องได้รับการอนุมัติจากเขาเช่นเดียวกับการถอนทหารมันเป็นเรื่องใหญ่ จงลี่วู่มองออกไปด้วยความไม่เต็มใจพยักหน้าให้จี้จือและพูดว่าเดิมพันนั้นมีค่าเพียงพอ หลังจากพูดเช่นนี้เขาก็หันหลังกลับและบินไปที่ค่ายโดยไม่แม้แต่จะมองที่ฮัวอี่เฮ่า ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจงลี่วู่ได้แสดงความคิดเห็นของเขา ตอนที่จี้จือกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับฮัวอี่เฮ่าทันใดนั้นแสงสีม่วงดำก็กระพริบและจงลี่วู่ก็กลับมา เขามองไปที่ฮัวอี่เฮ่าด้วยท่าทางแปลกๆแล้วพูดว่าไอ้หนูถ้าคุณแพ้เราจะไม่ฆ่าคุณ ฉันอยากให้คุณเข้าร่วมลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของฉันฉันจะไว้ชีวิตคุณ สำหรับคนอื่นๆสิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าพูดตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่สำหรับเขา ผู้นำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์มันไม่มีอะไรเลย นอกจากนี้ฮัวอี่เฮ่ายังสามารถดึงเอ้อไปออกมาได้และเขาเคยได้ยินบางอย่างเกี่ยวกับฮัวอี่เฮ่ามาก่อน เขาได้สรุปแล้วว่าฮัวอี่เฮ่าต้องมีความลับที่เป็นของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายและเขาไม่เพียงต้องการทราบสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อเขาสามารถฝึกอัจฉริยะเช่นฮัวอี่เฮ่าให้กลายเป็นสมาชิกของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วเขาอาจจะกลายเป็นลูกชายลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกศิษย์ของเทพมังกรมู่เอินเข้าร่วมลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรจะเกิดขึ้นกับสถาบันสื่อไหลเคอบ้าง ไม่ว่าเขาจะเข้าร่วมด้วยความจริงใจหรือไม่จงลี่วู่ก็ไม่กังวลเลยไม่ว่าใครจะตกอยู่ในมือของเขาก็ตาม เขามั่นใจว่าเขาจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายได้อย่างสมบูรณ์ ฮัวอีเฮ่ามองไปที่จงลี่วู่ด้วยรอยยิ้มและพูดว่าเอาละตราบใดที่คุณมีความสามารถในการเอาชนะฉันได้ มันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะเข้าร่วมกับคุณฉันก็เป็นคนไร้บ้านอยู่แล้ว จงลี่วู่ก็ยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขเป็นข้อตกลง จี้จือมองไปที่สุนัขจิ้งจอกเฒ่าสองตัวและสุนัขจิ้งจอกตัวน้อย และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระตุกเล็ก น้อยในใจใครกำลังวางแผนต่อต้านใครอาจารย์จงลี่ฉันขอไว้อาลัยให้คุณล่วงหน้าได้ไหม แน่นอนว่าจงลี่วู่ไม่รู้ว่าจี้จือคิดอะไรอยู่ ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและบินไปที่ค่าย จี้จือพูดอย่างเคร่งขรึมเอาล่ะ ในเมื่อท่านหัวหน้างานตกลงแล้วฉันจะสัญญากับคุณ ภายใน1 ชั่วโมงจะมีการสู้รบขั้นเด็ดขาด10 ครั้งในพื้นที่เปิดโล่งระหว่างค่ายของเราและเมืองเชรก แน่นอนฮัวอี่เฮ่ายิ้มและไม่พูดอะไรเขาเพียงแค่มองไปที่จี้จืออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า จับมือของถังอูถงหันกลับมาแล้วบินไปที่ที่ราบด้านหลังเขาและเงาที่เขาแปลงร่างเป็นท้องฟ้าก็หายไปเช่นกัน ซอมบี้หมีน้ำแข็งเช่นเดียวกับการถอนหายใจของเทพธิดาน้ำแข็งและหิมะของฮัวอี่เฮ่า และมีดน้ำค้างยามเช้าก็กลายเป็นแสงและเงาและหายไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า กองทัพอาณาจักรสุริยันจันทันและเมืองเชรกอยู่ห่างกัน90กิโลเมตรและจุดกึ่งกลางอยู่ที่ประมาณ45กิโลเมตร ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นระยะทางที่ปลอดภัยที่สุดและยุติธรรมด้วย ฮัวอีเฮาร่อนลงบนพื้นนั่งขัดสมาธิและเริ่มนั่งสมาธิถังอูถงยืนอยู่ข้างหลังเขาอย่างเงียบๆปกป้องเขา ที่ด้านข้างของอาณาจักรสุรินจันจาจีจือยังนำสมาชิกของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณฟีนิกซ์ไฟฟีนิกซ์ไปยังค่ายยาอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็หารือเรื่องต่างๆทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าตอนนี้ถูกมองเห็นโดยนายพลของอาณาจักรสุริยันจันทรา และจี้จือไม่จำเป็นต้องแนะนำมันเมื่อทุกคนมาถึงเธอก็ถามคำถามสองข้อโดยตรง ฮัวอีเฮาท้าทายกองทัพของเราและหลังจากการยืนยันจากกองทัพควบคุมเราก็ตัดสินใจยอมรับการท้าทายของเขา ดังนั้นมีคำถามอยู่สองข้อตรงหน้าเราตอนนี้อันดับแรกใครคือ10คนที่เราส่งไป2ใครจะเป็นเจ้าของทั้งสองเดิมพันว่าฮัวอีเฮาเอาออกไปหลังจากที่เราชนะ จงลี่วู่นั่งอยู่ข้างจี้จือเมื่อจี้จือถามคำถามทั้งสองนี้ เขาก็เหลือบมองจี้จือโดยไม่รู้ตัวและขมวดคิ้วเล็กน้อยโดยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ มีคนที่ทรงพลังมากมายในเต็นท์ขนาดใหญ่ชนชั้นสูงอยู่ในหมู่กองทัพนี้ ไม่เพียงแต่จะมีปรมาจารย์ญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังมีวิศวกรวิญญาณระดับ9อีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือชายผู้มีอำนาจจากหอประดิษฐานหลวงแห่งอาณาจักรสุริยันจันทัน วิศวกรวิญญาณระดับ9ยืนขึ้นและกล่าวว่าการเดิมพันควรเป็นของอาณาจักรโดยธรรมชาติ ฉันยินดีที่จะต่อสู้เพื่อจักรวรรดิและฆ่าเด็กหญิงพยองคนนั้น วิศวกรวิญญาณระดับ9อีกคนก็พยักหน้าเช่นกัน ที่ปรึกษาวิญญาณระดับ9เหล่านี้ล้วนเป็นมนุษย์เมื่อจงหลี่วู่บินขึ้นไปในอากาศ พวกเขาสามารถบอกได้ว่าจงหลี่วู่ชอบซอมบี้ราชาหมีน้ำแข็งแน่นอนว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้จงลี่วู่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพวกเขาจึงคัดค้านทันทีในเวลาเดียวกันวิศวกรวิญญาณระดับ9เหล่านี้ ยังแสดงความเต็มใจที่จะช่วยเหลือประเทศและต่อสู้กับฮัวอีห้าว จากนั้นจี้จือก็หันไปมองจงลี่วู่หัวหน้าคุณคิดว่าไง จงลี่วู่พูดอย่างใจเย็นจากมุมมองเชิงตันกะ สิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องแน่นอนว่าของที่ริบมาควรเป็นของประเทศ เมื่อพูดเช่นนี้ดวงตาที่เย็นชาของเขากวาดไปทั่วกลุ่มวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่เขาเห็นเปลี่ยนไปเล็กน้อย แม้ว่าพวกเขาจะทรงพลังแต่พวกเขาก็เผชิญหน้ากับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของนิกายยังคงรู้สึกหวาดกลัวและไม่สบายใจอยู่ในใจ แต่แน่นอนจงลี่วู่พูดมากกว่านี้ว่าเนื่องจากฮัวอีเฮากล้าท้าทายเราเขาต้องมีบางอย่างที่ต้องพึ่งพา เขาซ่อนตัวเก่ง และความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เขามีความสามารถในการหลบเลี่ยงผู้นำทางวิญญาณ ด้วยวิธีนี้ปรมาจารย์วิญญาณอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณของเขา เมื่อพิจารณาจากความผันผวนของพลังวิญญาณของเขาเฉพาะในวัย 20 ของเขาเท่านั้น การเดิมพันทั้งสองอย่างที่เขาทำคือกริดประเภทน้ำแข็งไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะเรียกพวกมันว่าสิ่งประดิษฐ์ สิ่งมีชีวิตอันเดดฉันแน่ใจว่ามันไม่มีผลกระทบต่อประเทศมีเพียงเราซึ่งเป็นลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ที่สามารถควบคุมมันและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังที่มีประโยชน์สำหรับประเทศได้ วิศวกรวิญญาณระดับ 9 ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าผู้เฒ่าสวีโดยจี้จือ ยืนขึ้นและพูดอย่างเย็นชางั้นท่านหัวหน้างานจะรวบรวมของที่ปล้นไปอย่างเปิดเผยเหรอ จงลี่วู่ยืนขึ้นร่างสูงของเขาทำให้โมเมนตัมของเขาแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนว่าฉันจะไม่ทำสิ่งนี้โดยเปล่าประโยชน์ การเผชิญหน้าครั้งนี้เป็นเรื่องของชีวิตและความตายฉันเชื่อว่าพวกคุณทุกคนยังคงรักชีวิตของตัวเองในเรื่องนี้ ในกรณีนี้ พวกเราลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นกำลังหลักในการเผชิญหน้าครั้งนี้ เราควรจะเอาชนะเขาและคว้าถ้วยรางวัลที่ไม่ส่งผลโดยตรงต่อประเทศได้จอมพลคุณคิดอย่างไร เขาไม่ได้มองไปที่วิศวกรวิญญาณระดับ 9 ด้วยซ้ำแต่หันความสนใจไปที่จี้จืออีกครั้ง จี้จือมองดูจงลี่วู่และถอนหายใจอย่างลับๆในใจอีเฮ้าคุณคิดเลขเก่งมากจริงๆทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของคุณฉันเกรงว่าคุณจะคำนวณทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าคุณ ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้สิ่งที่แม้แต่จงลี่วู่ก็จะถูกล่อลวงในกรณีนี้ทำไมเราไม่ช่วยเจ้าจัดการกับศัตรูที่มีร่วมกันของเราล่ะ แต่คุณแน่ใจจริงๆหรือว่าคุณสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จี้จือก็พยักหน้าอย่างสงบและพูดว่าเอาล่ะเนื่องจากกองทัพควบคุมเต็มใจที่จะรับผิดชอบนี้ ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้จะถูกส่งมอบให้กับกองทัพควบคุม อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับความรุ่งโรจน์ของกองทัพ ขณะเดียวกันก็เกี่ยวข้องกับการปรับใช้เชิงกลยุทธ์ของเราด้วย เราจะไม่ยอมให้ผู้บังคับบัญชาพ่ายแพ้คุณต้องการออกคำสั่งทางทหารหรือไม่ ฮะดวงตาของจงลี่วูรีลงคำสั่งทางทหารคำสั่งทหารคืออะไร เมื่อมีการออกคำสั่งทหารแต่ไม่ปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสิ้นกฎหมายทหารจะถูกจัดการในกองทัพ นี่เป็นวิธีการที่ใช้เฉพาะเมื่อปฏิบัติงานที่สำคัญอย่างยิ่งเท่านั้นโดยไม่คาดคิดจี้จือขอให้เขาออกคำสั่งทหารจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการบังคับเขาเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องการปล่อยให้ตัวเองได้รับสิ่งมีชีวิตอันเดตที่ทรงพลัง แต่แล้วคำสั่งทหารละมันสำคัญอะไรล่ะจงลี่วู่แก่มากแต่เขาต้องการเผชิญกับสงครามตลาดด้วยตัวเองนี่เป็นเรื่องไร้สาระ แม้ว่าเขาจะมีพลังอยู่บ้างแต่ฉันก็ฆ่าเขาด้วยพลังของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของฉันไม่ได้หรือหากเป็นเช่นนั้นฉันผู้นำจะทำอะไรอีก ภายใต้การจ้องมองอย่างกระตือรือร้นของวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ทั้งหมด จงลี่วู่พยักหน้าช้าๆและพูดว่าเอาล่ะฉันจะออกคำสั่งทหาร ถ้าฉันไม่สามารถนำสมาชิกลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของฉันเอาชนะฮัวอีเฮาได้ฉันยินดีที่จะถูกลงโทษตามกฎหมายทหาร ในไม่ช้าภายใต้การจ้องมองและการกำกับดูแลของทุกคนจงลี่วู่ก็ออกคำสั่งทหารเป็นการส่วนตัว แม้ว่าเขาจะไม่มีตัวตนในฐานะที่ปรึกษาระดับชาติหรือผู้บังคับบัญชาการทหาร แต่เมื่อออกคำสั่งทหารแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งนี้จะเหมือนกันสำหรับทุกคน จี้จือพยักหน้าและพูดว่าเอาละในกรณีนี้ฉันขอให้กองทัพผู้บังคับบัญชากลับมาอย่างมีชัย ฮึมจงลี่วูตะคอกด้วยความโกรธโบกแขนเสื้อแล้วเดินออกจากเต็นท์ทันที เมื่อมองดูเขาจากไปผู้เฒ่าสวีและวิศวกรวิญญาณระดับ9ทั้งหมดก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วรอบๆออเรน ผู้เฒ่าสวีกล่าวด้วยความกังวลจอมพลคุณต้องการให้ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้จัดการกับฮัวอีเฮาจริงๆหรือไม่ ออร่าที่ปล่อยออกมาจากสิ่งมีชีวิตอันเดดนั้นมีพลังอย่างมากแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ถ้ามันตกหลุมจงลี่วู่นั้นทรงพลังอย่างยิ่งต่อลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ วิศวกรวิญญาณระดับ9คนอื่นๆก็แสดงสีหน้ากังวลเช่นกัน จี้จือโบกมือแล้วพูดอย่างใจเย็นฮัวอีเฮาเป็นคนฉลาดเขาเป็นลูกศิษย์ของเทพเจ้ามังกร สมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของศาลาท้องทะเลของสถาบันสื่อไหลเคอร์และเป็นทายาท คุณคิดอย่างนั้นไหมคนฉลาดทำให้ตัวเองตายง่ายๆหรือถึงจะมีเรื่องขัดแย้งกันระหว่างเขากับสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็คงไม่เป็นแบบนี้ ยิ่งกว่านั้น เห็นได้จากอารมณ์ของเขาเมื่อคุยกับฉันวันนี้เขาสงบและมั่นใจมาก เป็นกรณีนี้เขาต้องมีบางอย่างที่ต้องพึ่งพาเนื่องจากผู้บังคับบัญชาเต็มใจที่จะรับช่วงต่อเรื่องนี้ ให้เขาลองดูฝ่ายผู้บังคับบัญชามีการต่อสู้10 ครั้งจึงควรมีผู้แข็งแกร่งน้อยกว่า10 คนที่สามารถทำได้ ถ้าเขาทำไม่ได้เราจะคิดวิธีอื่นถ้ากองทัพหัวหน้าชนะจริงๆเราก็จะคิดวิธีอื่น หลังจากได้ยินประโยคนี้วิศวกรวิญญาณผู้ทรงพลังเหล่านี้ก็เงียบไปเช่นกัน ทัศนคติของจี้จือคือการรอดูซึ่งค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมแต่หากพูดดูจะเป็นทางเลือกที่ดีในสถานการณ์ปัจจุบัน ฮัวอีเฮานั่งเงียบๆบนที่ราบอันกว้างใหญ่เมื่อมองไปรอบๆมันราบเรียบพลังวิญญาณในร่างกายผันผวนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะยืนอยู่ข้างเขาถังวูตงก็ไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณจากเขาเลยแม้แต่น้อย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับแกนวิญญาณคู่ด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของพวกมันเอง แกนกลางวิญญาณทั้งสองจึงบีบอัดพลังวิญญาณทั้งหมดให้เป็นกระแสน้ำวน ซึ่งเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของพลังจิตและพลังวิญญาณ มันจะดูดซับพลังงานแห่งสวรรค์และโลกจากโลกภายนอกเข้าสู่ร่างกายเท่านั้น แต่จะไม่มีวันถูกปล่อยออกมาง่ายๆดังนั้นแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งในระดับของจงลี่วู่ ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าระดับการฝึกฝนที่แท้จริงของฮัวอีเฮาคืออะไร เขาสามารถตัดสินได้จากออร่าของเขาเท่านั้นระดับของเขายังไม่ถึงระดับ 95 ใช่ฮัวอีเฮายังไม่ถึงระดับ 95 แต่เขาเป็นวิญญาณการต่อสู้คู่และมีลูกผสมที่2พลังวิญญาณของเขาซึ่งถึงระดับ 93 นั้นเกินกว่าที่คนธรรมดาระดับ 93 จะเทียบได้ เกราะเทพเจ้าแห่งสงครามน้ำแข็งได้ถูกสวมใส่บนร่างกายของฮัวอีเฮาแล้ว คู่มือวิญญาณแบบมนุษย์นี้ยังมีแก่นแท้ของมันและไม่ได้ปล่อยลมหายใจของน้ำแข็งสูงสุดออกมาเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบมากซึ่งค่อนข้างน่ากลัวเล็กน้อย1 ต่อ 10 การต่อสู้ประเภทนี้แทบจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโลกของปรมาจารย์วิญญาณ ฮัวอีเฮาเป็นเหมือนชายหนุ่มที่หุนหันพลันแล่นซึ่งถูกบังคับให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง เขาจะยุติตัวเองด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุดนี้หรือไม่ เมืองเชรคบนยอดเมือง ผู้เฒ่าทุกคนแห่งสถาบันสื่อไหลเคอร์มาถึงแล้ว เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่อาวุโสของนิกายถัง แม้แต่เป่ยเป่ยก็ไม่รู้ว่าฮัวอีเฮาจะทำอะไรล่วงหน้าแต่ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดฮัวอีเฮาไม่ให้ดำเนินการต่อในเรื่องนี้ได้ เซียวหยาจับมือเป้ยเป้ยแน่นและถามด้วยเสียงต่ำเป้ยเป้ยอีเฮาเขาโอเคจริงๆเหรอ เป้ยเป้ยพยักหน้าอย่างแข็งขันเขาต้องสามารถทำได้ ในเมื่อเขาได้ทำเช่นนี้เขาก็ต้องสามารถทำได้ เราต้องเชื่อในตัวเขาอีเฮามีพลังเช่นนี้เขามีจุดประสงค์เดียวในการทำเช่นนี้ และนั่นก็คือการบังคับกลับหากกองทัพไม่แน่ใจก็ไม่มีเหตุผลที่จะออกไป ในเวลาเดียวกันเขาก็ควรใช้การต่อสู้ครั้งนี้เพื่อลดพลังการต่อสู้ระดับสูงของอาณาจักรสุริยันจันทราฆ่าทีละคน ความกังวลในดวงตาของเสี่ยวหยาไม่ได้ลดลงเพราะคำพูดของเป้ยเป้ย แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าอีเฮาไม่แน่ใจจริงๆสิ่งที่เขาทำก็เหมือนกับการฆ่าตัวตาย ผู้เฒ่าเสวียนอยู่ไม่ไกลจากพวกเขาทั้งสองเมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหยาผู้เฒ่าเสวียนก็หันหน้า พยักหน้าแล้วพูดว่าใช่เขาแค่อยากจะฆ่าตัวตายเขาจะรอดหลังจากฆ่าตัวตาย เขามีของเขาเอง ฉันไม่รู้แผนที่เหลือแต่จากการฝึกฝนของฉันเอง ฉันสามารถเดาจุดประสงค์หนึ่งของเขาได้ ดังคำกล่าวที่ว่ามีความกลัวอย่างมากระหว่างความเป็นและความตาย สิ่งที่อีเฮาต้องพึ่งพาคือการแบ่งเบาบรรเทาระหว่างความเป็นและความตาย เพื่อที่เขาจะได้ฝ่าฟันผ่านแรงกดดันมหาศาลได้อย่างรวดเร็วเขาแตกต่างจากระดับ 90 ปกติ แล้วเราจะฝึกฝนเขามีแกนวิญญาณที่2อยู่แล้วและเขามีศักยภาพที่จะปรับปรุงได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกเช่นนั้นเขาต้องการฆ่าตัวตายด้วยวิธีที่แข็งแกร่งและเร้าใจเช่นนี้ เพื่อกระตุ้นศักยภาพของเขาให้เข้มข้นยิ่งขึ้นเร่งการพัฒนาของเขาและกลายเป็นระดับ 95 โดยเร็วที่สุด ผู้มีอำนาจในระดับ 90 ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจุดประสงค์ของเขาจะมากกว่านี้อย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันเชื่อว่าการฝึกฝนของเขาจะสามารถก้าวไปสู่ระดับใหม่ได้อย่างแน่นอน และแม้แต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระดับ 95 ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ใช่มีเพียงผู้เฒ่าเสวียนเท่านั้นที่มีอำนาจมากที่สุดในการประเมินหัวอีเห้า เพราะเช่นเดียวกับหัวอีเห้าเขาก็เป็นคนที่มีแกนวิญญาณที่สอง ความแตกต่างก็คือหัวอีเห้ามีแกนวิญญาณที่สองที่เสริมกันของหยินและหยาง ในขณะที่ผู้เฒ่าเสวียนมีแกนวิญญาณที่สองที่สะท้อนอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน